นี่คือรูปู
มันปูบ่ล่ะ
ขั้นตอนการขุดปูนะคะ
ฟูฟูฟูเด้
เสียมคือใหญ่แท้
มันมันมันใช่
เสียมสิ่งตัวนั้นเสียมทิพย์เอาไปก้นอันไหนอีหลาว่าหันนี่หนักหลังบ้าน
นี่คือขั้นตอนการขุดปูนะคะ
คนบ่เคยขุดก็ไม่ขุดเนาะพุ่นเป็นคนไม่ขุด
แต่แต่ได้ปูไปได้ก้นแต่ก้นหน้าหูปูเสีย
เออ น้ำห้วยบ่เป็นดิ
ปูรูใหญ่ ๆ หาย อ้าวหูปูเสียแล้วเป็นพี่น้อง มันไปทางพุ่น
เห็นปะเห็นปะแม่
ไปทางพุ่น
เห็นปะพุ่นโอ้ยมันก็อยู่เลิกแท้
มันบ่ได้มันดอกมันเหนียวแม่นอีหยังเนอขาวจากผ้าอยู่พุ่นเต็มบ้านเต็มเฮียน
นกนก
คนหูปูดีบ่แม่นคนหลุมฝังเงินเสาหัว คือเป็นนักสัตว์
เออบ่ได้เลิกตี
เป็นตาได้กินบ่ปู
อี
ปูเราจะมาดูกันนะคะ ว่าปูหนึ่งตัวเราจะใช้เวลาขุดกี่นาทีนะคะ
บ่เบิ่งนำดอก เอามาแล้วติ
ไงเห็นแล้ว
นี่คือรูปู
เดี๋ยวก็สับ
ไปเอาเสียมมาขุด
เฮ้ยแกะมา
แกะหินนะ
บ่แม่นดอกหิน
นี่
บ้านนี้เป็นตาอันนั่นดีกันดีเนาะบ้านพุ่นคือบ่มีกันจังซี่
มันไปทางพุ่นมันแม่นติหูมัน
มันไปทางพุ่นหูมัน
เฮ้
ไปไล่ทางดิ
อือ
เพีย
อือ
อือ
เออ
พุ่นน่ะ
หมวยอีหลี
เออล่ะหูไปทางพุ่น
คนหอนมืออื่นกับบ่ได้เด้
กะนะ
เออจั่งซี้นะแม่ขั้นเขียวพะนะไม่ไงวะ
แกงคนขุดบ่เนี่ย
มันบ่แม่น
ปูหนึ่งรูนะคะ เราจะใช้
นั่น
เฮ้ยบัดอีแม่ขุดเดี๋ยวๆขึ้นได้เลยวะ
ว้า
อย่าใช้ทรัพยากร
ว
ได้แล้ว